Lady Pink ผมสีชมพูของเหล่าคนดัง เมื่อช่างทำผมชื่อดังอย่าง Chris Appleton แชร์ภาพดีว่าสาวเจนนิเฟอร์ โลเปซในลุคผมสีชมพูสดใส ที่ดูแตกต่างจากลุคเดิมๆของเธออย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเมื่อคริสแชร์ภาพบนฟีดครั้งแรก หลายคนจึงจำดีว่าเธอแทบไม่ได้ แล้วคุณล่ะชอบลุคนี้ของเจโลหรือเปล่า นอกจากเจนนิเฟอร์ โลเปซ เซเลบคนดังอีกหลายคนก็เคยเปลี่ยนสไตล์ เปลี่ยนสีผมเป็นโทนชมพู อาทิเหล่านักร้องและนักแต่งเพลง เลดี้กากา เฮลซี่ เคชา เหล่านางแบบสาว จีจี้ ฮาดิด ฮาร์เลย์ บีเบอร์ เลอา เกอร์เบอร์ วินนี่ ฮาโล จอร์เจีย เมย์ แจกเกอร์ ไปจนถึงบิวตี้บล็อกเกอร์แดนกิมจิ ปาร์คเฮมิน